เลยนะครับ ที่นั่งอยู่ทางฟากนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเฉลิมพลครับ
อ่าแล้วเอ่อคุณอยู่คุณอยู่โรงเรียนบางกะปิมาตั้งแต่เอ่อมาตั้งแต่คุณเริ่มเข้ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงไงกับพวกเพื่อนๆของคุณบ้างครับ
ก็อืม ดีครับ น่ารักดีครับทุกคนครับ
น่ารักดีนะครับแล้วคุณรู้สึกไงกับเพื่อนๆชั้นม .หก ทับหนึ่งปีนี้ครับ
อ๋อ ก็รู้สึกรักใคร่กันดีครับ สามัคคีดีครับ
อ๋อก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับแล้วเอ่อช่วงหลังการสอบคัดเลือกเข้ามหาลัยนี้คุณคิดว่าคุณอยากไปเที่ยวไหนรวมหมู่กับเพื่อนบ้างไหมครับ
อยากไปเที่ยวแบบพวกทะเลอะไรเงี้ยครับ พัทยาเงี้ยครับ เล่นบานาน่าโบ๊ทกันครับ
ครับผมก็ผมก็ เห็นด้วยนะครับกับความเห็นที่ว่าจะมีการรวบรวมกันไปเที่ยวในในนักเรียนชั้นม .หก ทับหนึ่งปีนี้นะครับขอเชิญท่านต่อไปเลยดีกว่านะครับไปสัมภาษณ์ท่านต่อไปกำลังครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เก่งครับ
ครับเอ่อคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเพื่อนๆชั้นม .หก ทับหนึ่งปีนี้ครับ
ก็ไม่ค่อยชอบหน้าไอ้คนสัมภาษณ์เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ต้องโอเคฮะก็เพื่อนๆอยู่รวมกันก็ดีฮะเตะบอลก่อนนะครับตัดก่อนคัดคัดก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเคนครับ
เอาเอาชื่อจริงได้ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเด็กชื่อเอกพันธ์ครับ
เอกพันธ์อะไรครับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เหรอครับ
โครงงานครับติยะฟรัญชัยนะครับ
ครับคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเพื่อนๆชั้นม .หก ทับหนึ่งปีนี้ครับ
อ๋อเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานกันทั้งห้องครับไม่เครียดกันครับในการเรียน
อ๋อแล้วแล้วคุณคิดแล้วคุณมีความเครียดบ้างไหมครับกับการอยู่ห้องนี้
อ๋อไม่เครียดครับเพื่อนๆเป็นคนดีก็เลยไม่เครียด
อ๋อเอาแต่เล่นเอาแต่เล่นปิงปองทั้งวันนะครับเขาเออแล้วยังไงต่อแล้วคุณเออรู้สึกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับจากสังคมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคุณคิดว่าตัวเองและทั้งเพื่อนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
อืมก็เปลี่ยนแปลงกันทุกคนครับรู้สึกจะเข้าใจกันดีขึ้น จากตอนแรกที่คบกันมาก็ยังขัดขัดกันไม่ค่อยคุ้นเคยตอนนี้ก็เริ่มคุ้นเคยกันครับ
ครับก็เป็นคำตอบที่ดีมากนะครับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างห้องมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งได้
พงธรนะพงธรช่างเจริญ ไออ่อมนั่นเองฮะ ไออ่อมมันจะไปออกรบครับวันนี้ เชิญเลยครับ โดยอ่อมนะโดยอ่อมมันกำลังเครียดเรื่องเคมีอยู่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับพงธรครับ สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีเว้ย
เออรู้สึกไงบ้างฮะเรากับกับเพื่อนเพื่อนเขาเตะบอลอยู่แล้วเพื่อนแล้วเอ่อพงธรมานั่งทำชีวะเงี้ยฮะ
กูเครียดเว้ยเกรดกูไม่ดี
เครียดเหรอฮะอ๋อความเครียดความเครียดเรื่องฟิสิกส์อะฮะมันไม่ยากอะไรไม่ใช่เหรอถ้าคุณจำสูตรจำตัวแปรได้
เออรู้สึกว่าจะมันจะเป็นเอ่อ E เท่ากับเดลต้า L ส่วน L ครับนะครับ
เออแล้วก็นะครับบอลเมื่อกี้เมื่อกี้ได้เห็นบอลลงไปข้างล่างหรือเปล่าครับ บอลลูน projectile ครับ projectile เป็นท่าอย่างเงี้ยเป็นท่าอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกไงบ้างฮะรู้สึกไงบอลเมื่อกี้
รู้สึกว่าเออ
มันมันแอบจับอันนั้นนะฮะ เออเอาคนอื่นมาแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนมาจากนี้นะ กวักใครได้กวักนะ ฮะ ถามสุนันท์บ้างครับสุนันท์เอ้ยอย่าอย่ากักขังนุ่นเนียกันเนี่ย ครับก็สุนันท์นะฮะ เรียบร้อยที่สุดในห้องฮะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มไปแล้วฮะเริ่มไปแล้ว เออรู้สึกไงกับห้องมหกทับหนึ่งครับ ครับครับโอ้เป็นคำตอบที่ดีมากเลยฮะโอ้โห ยังไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
ขอขอเริ่มสัมภาษณ์คนแรกเลยนะครับเลยแล้วกันนะครับ คนนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ ต้องตาของชายหนุ่มทั้งหลาย เธอผู้นี้มีนามว่ามนสาพุทธนาเวศครับ ขอ อ๋อกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับ กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ แต่คิดว่าแต่คิดว่าคงคุยได้อะครับ อย่าเพิ่งไปสิคะที่รัก ค่ะสวยแล้วสวยแล้วเราเรา แล้วอ่ะอย่างน้อยดูหน้าดูหน้าเธอหน่อยนะคะ อ่าเป็นคนต่อไปแล้วกันนะครับ คุณสวัสดีครับ คุณเบิ้ลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไร
วันนี้วันนี้เอ่อมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้
โดดการโดดเรียนทั้งวันเนี่ยฮะรู้สึกไงบ้าง
ยังไม่ได้โดนเลยวันนี้สอบเคมีด้วย
อ๋อยังไม่ได้โดดเหรอครับ อ๋อสอบเคมีแล้วครับที่แล้วไปไหนมาครับ
ไปดูผลธรรมศาสตร์
อ๋อแล้วติดไหมครับ
ไม่ได้สอบ เปิดไม่ได้
อ๋อไม่ได้สอบเหรอครับแล้วแล้วเพื่อนมีเพื่อนคนไหนไปสอบบ้างครับ
มีคนนี้ค่ะ น้องแมว
อ๋อแล้วแล้วติดไหมครับติดไหมครับ
ติดค่ะ
ติดติดยังไงครับติดก้นติดอะไรครับ
บอร์ดค่ะ
อ๋อติดบอร์ดว่าติดใช่ไหมครับสอบติดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคณะอะไรครับ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้นะครับแต่คณะที่ที่อยากเข้าที่อยากเข้าเรียนนี่คือคณะอะไรครับ
บัญชีค่ะ
บัญชีใช่ไหมครับที่ไหนครับ
ธรรมศาสตร์
อ๋อบัญชีธรรมศาสตร์นี่ก็เป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซูมแล้ว อัดปะเนี่ยอัดปะเนี่ยเออ <laughs> เอาละครับเธอมาแล้วครับมาแล้วครับเธอมาแล้วเธอมาแล้วไม่ถ่ายอ่ะเนาะเอาคุณสรยาก่อนแล้วกันครับ
อะไรคะวันนี้
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้ไม่ค่อยสวยนะจะถ่ายหรอ
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยสวยแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเออดีที่สุดแล้ว จะจะหนีจะหนีไปไหนล่ะครับ เอามาให้ผมสัมภาษณ์ก่อนนะครับเอ่อทำไมคุณถึงตัวหนักจังเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไม่ถามพ่อ <laughs> วันนั้นอุ้มเป็นไงแต่กะจะทำเป็นวีรบุรุษซะหน่อยดิ
อ๋อก็คิดไว้อยู่เหมือนกันแหละครับแต่ว่า สุดความสามารถจริงๆครับ พอแล้วนะครับไหน มามาดูมาดูท่านต่อไปเลยนะครับอ่าอ่ะ ขอถ่ายฉากสวยๆงามๆนิดนึงนะครับฉากนี้ครับฉากนี้ครับ เป็นฉากที่น่ารักมากเลยนะครับของคุณธีรพัฒน์สุวรรณผมพงษ์ธรช่างเจริญขณะนี้เรากำลังอยู่กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งตอนนี้เรากำลังอยากทราบความคิดเห็นของนักเรียนชั้นนี้ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับ ห้องของตัวเองและอยากจะเผาใครมากที่สุดในบรรดาเพื่อนๆทั้งหมดขอเรียนเชิญถามท่านแรกนะครับ อ่าเจอแล้วครับสาวสวยท่านนี้ อย่าเพิ่งหนีสิครับเอาไปแล้วเอาเอาคุณเอาคุณที่กำลังส่องกระจกอยู่ทางนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พรทิพย์ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าคุณคิดอย่างไรกับนักเรียนเพื่อนๆชั้นมัธม หกทับหนึ่งครับ
อ๋อ น่ารักทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะพวกหนูอะค่ะ พวกพวกพวกหนูตัวใหญ่ๆอะค่ะ ค่ะ
แล้วเอ่อชื่อกลุ่มนี้ว่าชื่อชื่อกลุ่มว่าอะไรครับมีไหมครับ
จีมึนค่ะ จิม
จีหมื่นเอ่อหมายความว่าไงครับมีที่มายังไงครับ
ก็ ยังไงล่ะคะ
ครับครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มนโสภิตค่ะ
เอ่อชื่อกลุ่มนี้มีที่มาอย่างไรครับ
ก็ประมาณว่าพวกเราเป็นคนที่มึนๆกันนะคะก็เลยให้ชื่อจีมึนค่ะ
อาจจะมึนรักหรือว่ามึนอะไรก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> อ๋อมึนรักนะครับ
รักรักคนที่สัมภาษณ์อะค่ะ
ครับครับก็ เอ่อมี love scene นิดหน่อยอ้าว ไม่หรอกครับเอ่อต่อไปนะครับขอเรียนสัมภาษณ์เอ่อคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
สุราสินีค่ะ
ชื่อสุธานีศรีนีนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้น่ารักจังเลยนะครับเอ่อคุณมีความคิดเห็นยังไงกับนักเรียนห้องนี้ครับเพื่อน
ก็ ดีค่ะ
ๆดีนะครับแล้วเอ่อคุณอยากเผาใครเป็นพิเศษไหมครับ
อืมไม่มีอะค่ะ
ไม่มีครับเพื่อนๆทุกคนน่ารักใช่ไหมครับอ่าต่อไปนะครับคนนี้ครับดูสิครับเพิ่งเธอเพิ่งแต่งหน้ามาหมาดๆเอาเอาเป็นว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อฝันค่ะ
อ่าชื่อจริงครับ
ปิยาพรค่ะ
อ๋อเห็นว่าตอนนี้เออรู้สึกว่าศุกร์เสาร์นี้ใช่ไหมครับจะได้จะได้ไปถ่ายแบบคุณรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วเออตอนนี้คุณอยากเผาใครเป็นพิเศษไหมครับในในหมู่เพื่อนสนิทของ
ค่ะค่ะเผาเอิงค่ะ เคลียร์
โธ่โหดจังเลยนะครับ แหมอ่าอ่าจบกลุ่มนี้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับมา อ๋อลืมสัมภาษณ์ไปอีกคนหนึ่งครับ The Return นะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะถาม
ชื่อชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อแมวค่ะ
อ๋อแล้วเออตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความหมายปองกับหนึ่งหนุ่มเกษตรนี่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
อ๋อจริงค่ะไม่ปฏิเสธค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วเออคุณอยากเข้าคณะอะไรครับ
อ๋อยังหลายคณะค่ะหลายคณะแต่ว่าแต่ว่าแฟนอะคณะบริหารนะคะ
อ๋อหลายคณะอ่าอ่า อ๋อแฟนคณะบริหารคณะเดียวนะครับแต่มีหลายคนครับ ครับครับครับทางนี้ครับ
คะสวยยังคะ
สวยยังสวยสวยหรือยังผมไม่ทราบนะครับแต่แต่ที่รู้คือคนนี้สวยสุดนะฮะ <laughs> อ๋อครับลองมาสัมภาษณ์ลองมาสัมภาษณ์กลุ่มอื่นกันบ้างนะเรามีความสนใจใหม่ๆครับ คือท่านนรกิจนั่นเองชื่อนรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้คุณกำลังหมกมุ่นกับอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีอะไรนะครับแต่ช่วงนี้เพื่อนๆกำลังสงสัยอยู่เหลือเกินว่าคุณนรกิจเนี่ยกำลังแอบปิ๊งปังใครคุณบอกได้ไหมครับว่าคนคนนั้นเป็นใครครับ
ผมเป็นมนครับ
ฆ่ามันสักทีนึงก่อนครับ <laughs> ไม่ใช่เออแล้ว ตอนนี้เออคุณคุณรู้สึกว่าคุณได้ ได้ได้สสอบได้ที่ลาดกระบังนี่เป็นความจริงแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อไม่รู้แล้วมึงรู้อะไรมั้งครับ
เออแน่นอนฮะแน่นอน
อ๋อแน่นอนได้ปล่อยอะไรนะ อ๋อแน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนสวัสดีครับ